นี่จ้าพี่น้องจ้าเห็นบอทุกคนเห็นบอนั่นคือหอยนะจ๊ะทุกคนอยู่ในซอกหลืบ อืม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 
ไรมันก็เอาอะ
ไม่เอาจ้ะ
บอจ้า
อะไรมันไม่เอาค่ะสับทิ้งค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพาด้วย
อืม อืม ออกแล้ว
สามมันก็ไม่เอา
เนี่ย เอาบ่เอาอยู่บ่ ก็เรียกว่ากินคืองามกับปูนี่
อย่ามากัดนะมันหนีบ
อืมอืม เออ
กลับเลย
ได้แล้วพี่น้อง <laughs> จกขึ้นมา อืม ตายไหมแมงป่องเหรอ เอ้าซ้อนสอง หูได้อยู่นี่สามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย หกหน่วยแล้วจ้าหกหน่วยแล้วพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องปอกฝ่ายเบิร์สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อ่านเด้อพี่น้องเด้อทุจ้าได้ลูกเออ อืม สิไปก้นหอยเดืออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ากินแล้วแล้วก็ มันแซ่บแฮงจ้า ก็เลยว่า สิพากันไปหาขุดอีกแล้วจ้าเพราะว่า ก้อยแซ่บคือหยังนี่เนาะ
สวัสดีจ้าสิไปหาหอย
สวัสดีจ้า
เรือมากินอีกจ้า
ไปอยู่
วันนี้ชื่อน้องไป
ห้าคน
มึงอยากให้มันเห็นเรื่องไปแบบที่ตก
ไปซีอย่างก่อนแหละพี่น้องส่วนเขาบ่เอื้อบ่น้ำก็คือ อันเขาเจ้าสิมาส่งดินเขาเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลย กลับก่อนจ้าแล้วตอนแรกจะมาพอกันใหม่เพอจะไป ก้านตะกะแตนอีกแล้วทุกคนเพราะว่าหลายแหงเนาะมื้อนี้เฮาสิไปยกแก๊ง อืมเขาซีก็สิไปนะจ๊ะ รอติดตามรับชมด้วยนะจ๊ะทุกคนขณะนี้ก็คือจะกลหอยซะก่อนพี่น้องเอ้ย ทำมาลุ้นกันว่าเขาสิได้หลายบ่ หรือว่าไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะทุกคน
อันประตูก็ได้เด้อ
อืม
นั่นเอ้ย
เป็นตาได้อยู่บ่เอื้อย
อันบ่ถนัดปานใดเด้อเรื่องหอย
อืมเรื่องหอยนี่
คุณต้องไม่ใหญ่สิกา
<laughs>
ไปพี่น้อง สวัสดีอีกรอบบ่ายสองโมงจ้า
บ่ายสองจ้า
โอ้ยพอตะกี้แดดเดียวฮะต้มมึง
<laughs> ผู้ใดมาขีดจะดีนะ
บ่แม่นแดดเดียวหลายปีแล้วนั่นเบิ่งมันแห้งกระแดงมาแล้วตุ้ย
อืม <laughs>
ผู้ใดมาเฮ็ดที่แดดเดียวอยู่ในนี่นะ
อืม
มึงไหนสุดเขาป้าได้พี่น้องมื้อนี้นะ
สุดเข้าป่าพุ่น
ทางใจเจ้าที่มาน่ะบ่ได้คิดว่าสิไปหากบบ่ได้คิดว่าสิเข้าป่าหาหอยนะคะ
เออ
นางก็เลยใส่ตัวนี้โอ้ยเธอนี่จะได้กบเบา
อืมแหงกระแดงกระเทยเอ้ย
แห้งก็มันเข่าจักหน่อยทีนี้นะหอยสด
อืม
หอยนางตุ้ยนี้จะ มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้หอยจักโต
โอ้ไปแกขี่จะตุยบ่นี่ อืม
หอยจะเอา
จักสิได้จักโตแล้วพี่น้องแหกก็ไปหาลองเบิ่งเนาะ
ไม่แข็งอ่ะมันอยู่ทางไหนมองเห็น
มันแค่ติดโปนะ
อ่ะ มันแข็งขาต้น ไผ่
ในใส
ไผ่ล่ะ
ไผล่ะมาเอาก่อนเฮานะ
ไผ่คือมาก่อน
อืม เขาคือมาก่อนเฮา
ได้บ่
มีได้ดอกแล้วอะ
หนูเอาเขาก็ยังเอา
เขาจะเอามาก่อนแหละพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นตาได้อีบ่ขนาดนี้นะบ่
ได้แหละ มันคอยเบิ้งแน่โอ้ย
โผล่ไปแล้วปะจ้าเฮ้ย
เลาะทั่วเบิดแล้วขนาดนี้นะ
กูเลิกหาผัว
เออเราหาปวก
เราก็ตั้งหน้าห้อยเงินนี่แหละ
อืม หาเห็นปวกแล้วก็เลยเอา
ใช้แล้วคือบ่มีแมงไฟจ้ะ
โคเดียว
นี่อะไรนี่
โคเดียว
อันนี้หูเว้าบ่หูจะเว้าบ่
เอานี่เด้อพี่น้อง ยังมีชีวิตอยู่บ่นี้นะเบิ่ง เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ตายคอหล่อ ตายคอหล่อ อืม ตายแล้วจ้าตายแล้วจ้า ไง
โอ้โหกบมันก็อยู่ตรงหน้าเนาะ
มื้อนั้นเด้ก็เอา
อืม
น้ำเอาเนาะคนไม่ได้เอาเนาะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหัวโพน อืมถูก
นี่มาได้เดี๋ยวให้แบบนี้นะ
อืม
โอ้มันติดเรื่องว่าขอบโคตร
<laughs> เออคำว่าสิอยู่ปานใดก็สิยอมเด้อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขอนไม้จ้าทุกคน
ไป
ไปอีกพี่น้องเอ้ย
ไม่ฟ้องหัวก็เอานะ
มาหอยยังสิมาซ้ำขี้หิน
โอ้ยห้อยคือกันเฮ้ยห้อยกับจีนยืนกันเฮ้ย
เอา เอาหอยนี่บ่ เออ
เขาก็บ่เอานะฮะตามบุคคลนี่กันเนาะ
อืม เอาก้นจ้าก้นจ้าหอยจ้าหอยจ้า
โน้นมาเอาละแม่จะบุตุกตานะ
นน
โน้น
หอยจ้าหอยจ้า
โน้น
อืม เอา จกจกจก อืม จักหน่วย หน่วยเดียว ไม่เสือเออ หน่วยกะ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่จ้า
นี่คือทุกอย่างมันคือ
ได้แล้วหนึ่งหน่วยนะจ๊ะทุกคน
เนี่ยเจ้ามีเอทมันหีบ่
อืม
จะบนเด้อ เออกระตากว่าแล้วมันหีสิเด้อ
อืม ไปจ้าพี่น้องเดินหน้าหาต่อไปจ้า
เหีก็ไม่ได้สิเจ๊
อะไรแม่โนนหมวกจ้ะนี่บ่แม่นบ่โอ๊ะ
น้ำแทงจ้า
โอ้กู บ้านเมืองเอ้ยผู้ ซับตีนข้าพเจ้า
บ่ก่อนเลย
อืม แย่หาจ้าแย่หา
บ่ แม่บ่ก่อนเลย บ่
เอา
เราก็อยู่นะ
เอาหาหา อืม โอ้ยหมดแตะโคบๆมันบ่เข้าดอก
หาเอาไว้ให้กินหมด
โอ้ว่าได้ก็ได้
โอ้อาหารเสริม
หอยให้ได้กินหมดนะ
อาหารเสริมมันแหละนะ
ได้หนึ่งหน่วยเอ้ย อืมเอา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 โอ้
เอ๊ะ โอ ย
้
นิ่งมาสุดยอดต่อยก็
อืมอืม สองอืม มีบ่
จะได้ไงบ้าง
เนี่ยเบิ่ง แย่หาจ้าพ่อแม่นแย่หากบหาเขียดพี่น้อง แย่หาหอยจ้า หาผูกเล็ก ผูกเดียวคันจ้องเสร็จป่ายมันหามาถือ
มันคือบ่ต่ำ
มันจังต่ำเสียงดังก้องแก้งก้องแก้งพี่น้องเอ้ย
มันคือบ่ต่ำ
บ่มี ได้น้อยเดียวนั่นแหละเอ้ย
มันก็ได้ตัวนึง
<laughs> ไอ้ซีอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้ซียังไม่ได้จ้าหาต่อไปหาต่อไป อืม มาจ้าพี่น้องจ้ามาหาทางไอ้ซีแบบนี้ <laughs> สั่นใส่เลย
เนี่ย
ไม่ใส่
ฉันเนี่ยลงไปแล้วมันต่ำก๊อกๆเลย
เห็นอยู่บ่พี่น้องโอ้บ่เห็นดอก
บ่ทันเห็นมันคุยก่อน
อืม
แต่ว่าดินบอกแข็งปะดะ
อืม
บอกนะว่าได้กบอีกแล้วอีดอก
แม่นบ่หอย อย่าบอกนะว่าลูกปัดภาวะค้าแพ้เว่
อย่าบอกนะว่าเขาเอากบมาไว้อยู่ในนี่อีกแล้ว
อืม
ที่จริงนะมันก็อยากมีเขาหูอยู่มันหัก มันอัน บ่มีคู่แล้วเขาขุดหลายเนาะ
อืม
บ่มีโพงอยู่ล่ะ
คน
แม่นอยู่บ่ล่ะเฮ้ย
แม่นบ่ แต่ว่าไต่คาหูแค่แหละจะไปจัก
ฉันว่าฉันเนี่ยลงไปแล้วมันก็ลอกแล้ว หรือว่าบักกุ้งไก่ใช่ปะจ๊ะ
<laughs>
ใช่ละเธอ
มิดอีบสิมมาถึงสินบ่คุณหลอกด่าวบ่ <laughs>
ว้าว
อืม
อืม เธอคือว่าบ่ได้เลิกป่าน
เอาเอ้ยคือโลกลงโลกลงเอ้ย
ไม่ใช่ไง ฉันพัดแย่ถึงอีหยังซะ
อืม
อ้า
อืม
ตีมึง
<laughs> คุณหลอกดาว <laughs> คุณหลอกดาวพี่น้องคุณหลอกดาว
อุ้ยดังก็ลอกแล้วได
เอา
บอกคุณลงไปบักกุงไก่
มากูใกล้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากรูจ้ะ
โอ้ ย
<laughs>
แม่นฮีสิบอก
อะไรจะสั่นใส่แล้วมันหนีติ มามาทางผิดก่อนพี่น้อง มันสิได้บอหรือแนวใด โห บอนก้นก็เป็นถามเป็นโผงเข้าไปพี่น้องเอ้ย โปรดว่ามันเข้าไปอยู่เลิกเนาะมักหอยนี่ก็ได้
เอาแล้วแม่นอนหอยนี่
ให้ซื้อ
นี่ด้วย
อ่าได้อีกแล้วจ้าเอานน อืม โห หูปวกพ่นปวก
เขากดอะไรเนี่ย เขากดอะไรเขากดบ่ถึง
อืม
พอพออีกแล้วเขาหนึ่ง
พอแล้วหัวหนึ่งจ้า ก็ไปทำเข้าไปเลิกแท้
เดินดิหอมเด้
บอกอย่าบอกแล้วว่าอีคำแก้วเข้าไปอยู่ใน
หอมหาใหม่เด้ หอมเด้
อย่าออกมาเด้อลูก
หอมหาใหม่เด้หวนหวนเด้
เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสัก เพิ่มพ้นนะ
ใส่
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้แล้ว
สองเลย
สองแล้ว
ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันหลอกตัวเอง อยากให้ตัวเองขุด
อืม
พอไหมเอ้ย
อืม
กลกกลกกลก
มิดอิ่มซิมบันเทิงศิลป์
เราจะปลูก
อืม เอาแง่เบิ่งไม่แง่แง่เบิ่ง
ก็ตีนไว้ก็ได้เนี่ย
อืม
ไม่ดูอะไรเลยนะขอก็ขออ่อนนะ
เอา มามีอะไรเกิดขึ้นในรูนะจ๊ะ
ไม่เจอไม่
อืม แวะกินผลไม้ป่าซะก่อนพี่น้องหมากเล็บแมวจ้ะ สมยุ
ไม่น้อยก็คอยยิบคอยเหี่ยว
อืม
เป็นไม่ใหญ่
สมยุ
ไม่รู้
เอา อืม กินหมากเล็บแมวจ้า อืม
ฉันคือประมาณหอย
กินหมากเล็บแมว
ฉันเลือกไปได้พ่อจะโตแล้ว กินผลไม้ตา
กินผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อสุดจำกับปี
สุกดำอยู่พี่น้อง
กินน้ำเลย
<laughs> มิดจีรีบันเทิงศิลป์อีกแหละ
ต้องขุดเบิ่งบ่
ไม่มีอะไรจ้า
ต้องขุดเบิ่งเนาะ
ไม่มีอะไรจ้า
บ่มีก็สิขุด
อืม เอาขุดเบิง อืม ขุดหอยพี่น้องเอ้ย ใครบ่เคยเห็นกันขุดหอยก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ
หายาก
หายากนะจ๊ะก็สิขุดหอยให้ดูเนี่ย
หาหอยนี่หายากกว่าหากบนะคะ นี่ลูกมันเฮ้ย
เอา แม่มันไปใส่
เอาอยู่บ่
ยายุ
เจอแต่ลูกมันไม่เอาเนาะ
ไม่เอาโอ้ยยังน้อยโพด ยังน้อยโพดพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ไม่ได้สัก
เล็กเกินไปทิ้ง เอา เอา
อืม
นี่เบิ่ง มีอะไรหรือไม่หรือไม่มีอะไรอีกแล้วหรอ
โอ้เนาะโอ้ไปตอนนี้ก็บ่มี
อืม
ฉันน่ะงืดนะ
พอ <laughs>
ฉันละอยากงืดดิ
พอมีกบผูหูเนี่ยนี่นะ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
จนสุดท้ายก็ไม่เจออะไร โอ้ตาลายเนี่ย
ห้องห้อยนี่
นี่จ้ะพี่น้องจ้าเห็นบอทุกคนเห็นบอนั่นคือหอยนะจ๊ะทุกคนอยู่ใน ซอกหลืบเลยนะจ๊ะทุกคนอยู่กับแมงมุมตัวโตๆเลย เห็นบอพี่น้องเห็นบอหอยนั่น นั่นดินอนจำศีลอยู่พึ่งวึ่งอยู่จ้า เนี่ยมันก็สิอยู่เป็นจังซี่แหละพี่น้องเป็นถ้ำเป็นจังซี่บ่อนมันอยู่เนาะแต่ตอนนี้ก็คือขุดหัวผักโขกพี่น้องหัวผักโขกใครรู้จักหัวผักโขกแน่ยกมือขึ้นหัวผักโขกคือกันกับกกตาลแต่ว่าใบมันคนละอันพี่น้องใบมันแบบเสียแต่ว่าหัวใหญ่ๆอืมโอ้ยกดลงไปเอามันมากินอืมไปงัดเด้อเสียมสิหักอีกเด้อจะเสียอายุ
ไป
อืมเอาถล่มลงไปอืมอืมอืมดึงจนหักแก้วมันขึ้นมาผูกอืมบ่ได้บ่ได้อยู่โพนอีกได้อันนี้แหละจ้าบอลเฮาเก็บให้ปวกพี่น้องเอ้ยโพนแค่มันนี่แหละ
น้อยมาหอย
อืมอืมซับลงไปซับลงไป
ไปเท่าไหร่
จากอืมอยู่ในเดียวหันบออยู่อันเดียวหันบอเงียบมืออีกดูยังเป็นผงลงไปอยู่นะผูสอนสิบสอนซาวผู้ประจักอืมเบิดแล้วแล้วแล้วหนึ่งหน่วยพี่น้องเอ้ยได้แล้วจ้าหนึ่งลูกมีหอยไงหอยไงหอยไงได้แล้วสามอันนี้ก็ตั๊กแตนขี้โมโอ้ยไม่แม่นตั๊กแตนยังมันสิตายไปแต่ว่า
ตะแตนชนบท
อืมเอาเอาเอาได้หอยแล้วหนึ่งหน่วย
เนี่ยได้แมงอันนี้ก็ทีมเล็กก็
เอา จะว่าวเหรอ
สองตัว
อากูพี่น้องเอ้ยจะว่าวเออหรือว่าอะไรนะเขาเรียกนะ
แมงเงา
แมงเงาพี่น้องได้แล้วสองโตแมงป่องเออแมงป่อง
แมงป่อง ฉันไปตามหาเลยกอฉันก่อนโอ้ยฉันประมาณฉันได้เหรอ
<laughs> ทีมได้หนึ่งทีมหนึ่งนะจ๊ะ
ได้แมงเงาไปลืมเลยกอ
มาพี่น้องมาเบิ่งสักก่อนได้แล้วเนี่ยสามหน่วยนอนโคโลอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปจ้า
อยู่
กินแมงเงาจ้าอะไรนะแมงป่องเออ
แมงป่องไม่ใช่แมงเงา
ใช่ไหม ก็ขึ้นมาหรือบ่ เอาอืมเอา ขุดขุด
ฉันบ่ได้แนวหนึ่งฉันก็เอาแนวหนึ่งจ้ะ
อืม
ฉันบ่มานหอย
บ่ได้หอยเพิ่นก็เอาแมงป่องนะจ๊ะ
กินทุกอย่างค่ะ
กินทุกอย่างจ้ะ ของกินขึ้นอยู่กับผู้ชอบพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ
โอ้ยขนาดดาราเขายังกินให้เด่นนะลูกดารานะเห็นบ่
อืม เอาขุดลงไปขุดลงไป อืม มิตรจีรีบันเทิงศิลป์
ตัวน้อยแท้
อ่ะ หนังสือเอออันนี้พี่น้อง อันนี้ อุ้ย อืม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 
ลายมันก็เอาอะ
ไม่เอาจ้ะ
บ่จ้า
อะไรมันไม่เอาค่ะสับทิ้งค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพาด้วย
อืม อืม ออกแล้ว
สามมันก็ไม่เอา
เนี่ย เอาบ่เอาอยู่บ่ ก็เรียกว่ากินคืองามกับปูนี่
อย่ามากัดนะมันหนีบ
อืมอืม เออ
จับเลย
ได้แล้วพี่น้อง
จะปล่อยแมงป่องเข้าท้องเธอ
เออ
ใช้แมนบ่นั่นน่ะ
เนาะ อืม
โอ้ยคุณให้กูในเด้อกูจะเอาจักสิบโต
อืม บ่ได้หอยก็เอาแมงป่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมเอา
ต้องระวังนะคะเพราะว่ามัน
กลัวมันต่อยเนาะ
ตัวน้อยจัง
เอา พร้อมบ่
อู้แต่ไม่ไข่นั่น
ตัวแม่บ่ตัวแม่หรือตัวผู้คำตัวน้อยนี่
ตัวแม่มั้ง
อืม ออกไปแล้ว อืม อืม อืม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  อืม
โอ้มันเลยผู มันแสบในท้องมันเลยแหละ
ได้แล้วสี่ตัวพี่น้องเอ้ย ได้แล้วสี่ตัวจ้า
ของไม่ได้อึดแต่อยากแถวป่า
เออแนวกินบ่ได้แต่อึดแต่อยากเด้อ
ฉันเอากินหรอวะ
อืม
แล้วแต่นะพวกไม่กินโอ๊ย
แซ่บๆอ่ะ
มาจ้าเพิ่นเพาะอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นแมงป่องแต่อย่างใดแล้วจ้าตัวนี้คือ หมักหอยเดือจ้าพี่น้อง
ทุกอย่างอันนี้ไปสิ
ฮะ โอ้ยซีแสดงว่า
อ่ะเออซีใส่อันนั้นเลย เอาขุดขุดขุด
ทางนี้
อืม จกขึ้นมา อืม อืมเอา เนี่ย ได้แล้วเอาได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วจ้าสองพี่น้องสองจ้า อืม อืม นี่ อะไรแมงป่องเหรอ เอาซ่อนสอง โหได้อยู่นี่สามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย หกหน่วยแล้วจ้าหกหน่วยแล้วพี่น้อง ฮะ เอาไปซีก็ได้พี่น้อง
เฮ้ยหอย
อีกแล้วบ่ เอาก็จะซื้อมาหมานถ้าบาทหนึ่งบาทเดียวแท้ เอาเออมันอยู่ในอันนี้เลย
ฉันจะเอาได้เหรอ
ก็ มาแล้ว
ฉันเนี่ยลงฮีพลดนี่
อืม <laughs> ได้แล้วจ้า
อุ้ยน้ำ
อุ้ยนะอุ้ยน้ำเฮียน้ำห้อยไหล
อุ้ยเมือกคนนั้นนะเมือกหอยเมือกน้ำหอย
โอ้ อืม น้ำห้อยพี่น้อง
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
นั่นฉันก็ได้เลยเด้อแต่หนึ่ง
อืม
ป้านางไรทหารจักตัว
สามเฮ้อ
บอกบางทีนั่น
ว่า
พูดแต่นี้เขาพูดแล้วมันคนแล้วครับป้าดีคุณดู
โห แม่นบ่อาย
ไม่ได้เลย
เนี่ยพี่น้องได้แล้วจ้าเจ็ดหัวจ้า
ได้จักตัวนี่นะสี่
สาม
อืม
นั่นก็ต่ำ
ตำ
แม่นบ่
แม่นบ่อาย
เฮ้ยเบิ้งครับดี
เอา เออเออเออ เออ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 
ไม่ได้เลย พอยังไงกันนั่นเฮ้ยนี่ว้ายจะเป็นไงนี่บักไง
เอา แม่นบ่ อืมเอากอออกมาเลย
หัวสำกำปั้นนี่
ฉันเอาไม่เป็น
อืม มันบ่มีเลยกอแล้วมันบ่ได้แล้วเฮ้ยของเรานะ อืม ทางหอย
อืมตรงนี้เขาในหูหอยนั่น
อืม
เนี่ยน้ำมันแตกจ้า
อืมแย่เข้าไปในหัวหอยเลย
อ๋อได้ไรตัวละสองสี่หกแปด
แปดแล้วจ้าแปดแล้วแปดแล้วพี่น้องแปดแล้ว
อืมยังอยู่จ้ะ นะ
ยังบ่ กลองกองแกงอยู่
อืมอืม
เอา
อืม
เอา คือว่าจังสั้น กอหอยจ้ากอหอยจ้า
สอง
สองผู้
อืม
ว่าได้ก็ได้
เอาดิมาแล้วหัวหนึ่ง
อืมซองได้หนึ่ง
เอา คือสิมามานี่บ่
เดี๋ยวพอตายแท้ ม่วนเด้ มาเลยพี่น้องมากอหอย
กอหอยจ้า อืม เฮ้ย
น่า
เออ
มูนดี
เอาทางนั้นก็ได้อีกแล้วพี่น้อง
อย่างนี้เลยนะ
ทางนั้นก็ได้จ้าอือเก็บเอานอนนั่น
ใช่
ไปแล้วอ่าบอลน่ะนั่นบอลหมดแดงตายนั่น เออนั่น
มีแต่หัวใหญ่ๆอย่าคือเอามาปล่อยไว้นี่
เอาได้อีกแล้วเอาปู <laughs> อย่าคือเอามาปล่อยไว้ดิพี่น้องเอ้ย นี่จ้าได้แล้วได้แล้วสิบกว่าตัวแล้วจ้า เมื่อได้บอ อืม
คือว่าต่ำอยู่นะ
อืม หาหอยอยู่ในโพนก่อไผ่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เบิดเทื่อจ้าพี่น้อง
ว่าต่ำอยู่ก็ก็คือนั่นเหรอ
น้องมาดูคอละลอยนะ ครับ
อืม
มาดูคอละลอยนะ คอบงนี้ก็ยังหลุดแค่
เอา อืม เบิดบ่
ก็เลิกอะไรได้จะดีนะ
อืม
นะ
ยังอีกบ่
ต่ำอยู่
เอาอีกเลย
หรือว่าหากไฟบ่
เพื่อจะมากออยู่สักที
ผู้
มันคอสันอ่อนมันมีจักสัน
เออเอาเอาได้ทั้งนั้นบ่ ทั้งพี่ก็ได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้ดูเลิกเรียดีนะ
ไปชามเนาะ
หูน่ะสาม
พอได้สี่
ของเจตุ๋ยอยู่ในนี้ได้สี่พี่น้อง
พูดพูดไปเลย
แง่บังดูว่ามันประทุง
ตัวไหน
นี่แหละ ได้สองตัวแล้วมันดูทองหูป่ะเนี่ย
นี่
อืม
นี่นะหูทัก
มันก็สิลงอยู่เลิกแค่
น้องเขาขุดไปบางนึงก็ได้ตัวดึงหักแต่ว่ามันเลิกแล้วให้เช่า
นี่สุดเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฟ้านั่นนี่เราจะจักตู
สี่
ของ
เจ็ดสามไหน
บ่ได้นับคือเจ้าเอา
เจ็ด
เจ็ด
อืม เจ็ดใส่กระพกพอดีเป็น
โมนแล้วเนาะ
สิบสาม
แง่บังดู โอเค
สิบสามหน่วยจ้ะพี่น้องจ้า อืม มาอะไรพี่น้องเออบ่อะไรยายห้างก็เก็บภาพบรรยากาศหาหอยไว้เพียงสำนี้แล้วเอาเบิ่งหอยซะก่อนพี่น้องจะ เอา เบิ่งหอยก่อนพี่น้อง ว่าได้สำได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่เด้อ
ตัว
สำนี้ละจ้าเออ
มีตัวใหญ่
แล้วเราจะหาไปหาใส่
เนาะ
สองสี่หกแปดสิบ
ไอ้อะไร
เอ็ดสิบเอ็ดโต
เออ อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประมาณเติบ
ติดตาม
ว้าวอีกโต
ซ่องต่อไปเออเออ จากโตจากโตของเอ้ยนะ
นะ
ซี่แต่ว่า
นี่ก็คือเลือสาม
อืมเอา
เลือสี่อยู่อุ้ยทองมันแตก
เออเนาะ
จ้าไป
ไปพี่น้องเอ้ยติดตามที่ซ่องเอ้ยสีนะจ๊ะ
ตามขึ้นมา อ่ามันมาสบายดีมาง่ายเลยค่ะจนทำจน
สบายดีจ้า
นี่เฮ้ย